โอ้โห นี่ดูบรรยากาศได้หามาให้อีกแล้วนะครับ บ้านในสวนอ่ามีทั้งบ้านมีทั้งสวน แต่แปลงที่ผมมายืนอยู่นี่อ่ากับเจ้าของใจดีนี่ เป็นสวนบอกไว้ก่อน อยู่ไม่ไกลกรุงเทพมาก ไปเดี๋ยวไปชมกันเป็นไงบ้าง สวยมาก สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวให้พาไปชม อ่า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณหน้าคุณตากันอีกแล้วนะครับ อันนี้คุณอะไรครับเนี่ยครับ
สาค่ะ
สวัสดีครับคุณสาครับ
ค่ะ
คุณหน้าคุณตา แสดงว่าเห็นหน้าคุณสานี่ต้องรู้เลยว่าต้องเป็นโครงการคุณภาพอีกหนึ่งโครงการ อยู่ที่ไหนครับเนี่ยโครงการเนี้ครับ
โครงการนี้อยู่ที่ตำบลจระเข้สัมพันธ์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เอ๊ะเห็นสวนมะพร้าวอย่างเงี้ยฮะ เห็นร่องน้ำในกำลังพายโอ้กำลังพายเรือเล่นเลย ไม่ใช่อัมพวานะ
ไม่ใช่อัมพวาค่ะ
อ่า อู่ทองสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ
มันไกลจากกรุงเทพไหมครับเนี่ย
ถ้าตอนนี้เดินทางง่ายหน่อยค่ะ ก็ประมาณ ร้อยยี่สิบ โล
อ่าเดี๋ยวพามาดูแปลงตัวอย่างสักแปลงหนึ่งเกริ่นก่อนเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่า คุณสาเดินพานำชม ใครซื้อตรงนี้ไปนี่ได้มะพร้าวน้ำหอมเลยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า มันห่างจากถนนสี่เลนเส้นสามสองสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะอู่ทอง
ถ อ่า ถนนเส้นสุพรรณบุรี กาญจนบุรีค่ะ
เส้นนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ห่างจากเขาเรียกว่าสามแยกจระเข้สามพันไม่ไกลมาก
ใช่
ตรงเนี้ยเรามีไฟฟ้าเรามีประปานะครับหมายถึงที่เปล่านะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำรอบล้อมให้หมดเลย ตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ท่วมค่ะ
ประวัติน้ำท่วมไม่มีโอ้โหหนึ่งไร่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งไร่เริ่มต้นที่ แปดแสนเก้า ค่ะ
แปดแสนเก้าแต่คุ้มค่าจุกๆเลย อันนี้เป็นคลิปสั้นๆอ่าใครดูไม่จุใจให้ตามไปชมคลิปเต็มๆกันอ่าแปดแสนเก้าถ้าจะอันนี้เป็นโฉนดคิ้วแดงหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็สบายใจได้อ่าร่องน้ำนี่สาธารณะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใครมีเรือก็มาพายเล่นได้เลย
ใช่
น้ำเต็มทั้งปีไหมครับ
น้ำมีตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อ่ะไปดูกันแปลงนี้นะแปดแสนเก้าต่อไร่นะครับอ่าโทรหาคุณสาได้เลยนะครับเอ๊ะโทรหาคุณสานี่เบอร์อะไรนะฮะ
โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูศาลาซะหน่อยฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพิ่งเสร็จหมาดๆเสร็จใหม่ๆเลยแปดแสนเก้านี่ออกค่าโอนให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับโอ้โหน่ามีความสุขมากเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆนะบางบางจุดนี้กำลังทำอยู่เลยกำลังปูหญ้าอยู่นะครับแต่รับรองได้ว่าขึ้นชื่อว่าโครงการคุณสานี่รับประกันได้มะพร้าวเนี่ยใครมาเขาเรียกว่ามาซื้อไปเนี่ยเอามาเก็บเก็บไปกินได้
เก็บไปกินได้เลยค่ะ
ลูกหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบบาทแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
อ่าไปซื้อข้างนอกลูกละห้าสิบหกสิบเลย
ใช่
อ่ามะพร้าวที่เขาเอาเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับโอ้หนูไปเดินดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งไร่มีสองไร่มี
ใช่ค่ะ
อ่าก็หลากหลายราคาก็ให้โทรมาแล้วกันนะครับราคามันมีหลากหลายแปลงไงฮะให้โทรมาคุยแต่เริ่มต้นหนึ่งไร่ก่อนละกันสองไร่ก็มีอ่ะหรือจะเอาแปลงบ้านก็มีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปแปลงบ้านกันอีกครั้งหนึ่งอ่าส่วนแปลงที่เรายืนนี่อยู่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ตรงนี้จะเป็นเนื้อที่ สอง ไร่ค่ะ
สองไร่อ่าสองไร่เป็นแปลงตัวอย่างนะครับราคาก็ลองโทรมาคุยกันดูสองไร่ก็มีหลากหลายราคาเหมือนกันนะครับนี่มะพร้าวมีลูกด้วยอ่ามาทำคาเฟ่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับคุณสาเดินไปตรงเปสักนิดนึงอ่าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าถ้าเป็นคาเฟ่ก็แนะนำสักสองไร่นี่โอ้โหกำลังเหมาะเลยนะครับแล้วก็ไม่ห่างจากอ่าเรียกว่าชุมชนมากอยู่ในชุมชนเลยพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ ห่างจากถนนสายหลักที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะสองสองสี่
สามสองสี่
ใช่ประมาณ
อ่า
สามร้อย เมตรค่ะ
โอ้หน่อยเดียวครับนี่ผมยับยับนิดนึงแปลงบ้านนู่นน่ะสามล้านเก้าเกินก่อนนะ บ้านเนี่ยสามล้านเก้าพื้นที่ไร่กว่านะครับใครสนใจยังไงลองดูแล้วกันคุณสาขอเบอร์ทิ้งท้ายไว้สักรอบสิครับ
ค่ะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนิดนึงนิดนึงจับพิกัดใกล้สุดอะไรนะ
เอ่อ จับพิกัดมาที่ เอ่อ
วัดเขาชานหมากก็ได้มั้ง
ได้ค่ะ วัดเขาชัน
วัด เขาชานหมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับคุณสาครับวันนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ